สวัสดีครับ พบกับผมครับ ZELFUR ครับ วันนี้ไม่ได้มาทำอะไรเลยครับ ไม่ได้มาให้ข้อมูลความรู้หรือไม่ได้มา พาเจ๊งแต่อย่างใด วันนี้จะมาตอบแทนนะครับ ตอบแทนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่ สนับสนุนแล้วก็ดูรายการของผมมาโดยตลอดนะครับ อาจจะดูมาตั้งแต่แรก หรือเพิ่งอาจจะมาดูตอนหลัง หรืออาจจะเพิ่ง subscribe เมื่อวานไม่เป็นไรครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผมนะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตผมไปแล้วนะครับ ผมก็อยากจะตอบแทนทุกคนด้วยกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็สิ่งแรกที่จะแจกนะครับ สิ่งแรกที่จะแจกนั่นก็คือ เสื้อนะครับ เสื้อฟีฟ่า เห็นบอกว่าเนี่ยโอเค เสื้อฟีฟ่าลายสามนะครับ อ่าของกาลิน่าเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นลาย I am living legend นะครับนี่ครับ ก็เห็นมั้วะ เอ๊ะเอาเห็นหน้ากูนะครับนี่ครับหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวยังไม่เคยใส่นะครับ บอกก่อนนะครับ ยังไม่เคยใส่ แล้วก็ซ้ายล่างก็ นี่ครับมีโลโก้ การีน่านะครับนี่สวยงามมากนะครับ เราจะแจกให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกสองรางวัลนะครับ อีกสองรางวัลก็เป็น wristband นะครับ wristband FIFA ลายสามนะครับ นี่ครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ อีกรางวัลที่สองแล้วก็รางวัลที่สามนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับ สีดำนะครับ FIFA ลายสามเหมือนกันนะครับ นี่ แจกให้ครับทั้งหมดสามรางวัลนะครับ แล้วก็ ถ้า Subscribe นะครับ ครบ หนึ่งหมื่น sub เมื่อไหร่นะครับ ผมจะแจก ไอ้นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ แจกไอ้นี่อีกหกอัน และก็ทีเด็ดครับ ผมจะแจกเสื้อตำนานครับ นี่ครับ เสื้อตำนานไทยใส่เองนะครับนี่ นะครับ เสื้อตำนานไทยเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ผมจะแจกเสื้อตำนานไทยให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเอาไว้รอเป็นกิจกรรม หนึ่งหมื่น sub ละกัน เอาละครับ เรามาฟังกิจกรรมง่ายๆกันเลยนะครับ กิจกรรมนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปตอบที่ Fanpage ZELFUR นะครับ Z E L F U R เดี๋ยวจะทำเป็นกราฟิกแปะเอาไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโพสต์เอาไว้นะครับว่าโพสต์เนี่ยสำหรับร่วมกิจกรรมเท่านั้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมมีอยู่ว่า ให้คุณนะครับ พูดหรือว่า บอกความในใจที่มีต่อผมนะครับ หรือว่าตั้งแต่ดูรายการมาตั้งแต่แรกหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าจะมีข้อเสนอแนะ หรือว่า มองว่ารายการผมเป็นยังไงติชมเข้ามาชมหรือว่าเออโอเค หรือจะด่า ก็ขอให้มีสาระนะครับอะไรเงี้ยแล้วคอมเมนต์ไหนเนี่ยที่โดนใจผมที่สุดนะครับ แล้วผมมองแล้วว่าโอ้แม่งมีประโยชน์กับผม มีประโยชน์กับทุกคน มีสาระจริงๆเนี่ย แล้วก็รู้สึกตลกฮาๆด้วยนะครับ ก็รับรางวัลไปนะครับ ก็จะเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ ก็ผมจะเรียงตามความชอบของผมเองคนเดียวนะครับ <laughs> คนอื่นไม่เกี่ยวผมตัดสินเองนะครับ ก็ ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับรางวัล สำหรับไม่ใช่รางวัลดิครับเขาเรียกว่าสิ่งของตอบแทนน้ำใจทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมนะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมเล่นเกมกันนะครับ ร่วมสนุกกันไม่ต้องมาตอบในคลิปนะครับ ตอบในคลิปไม่ได้นะครับ ให้ไปตอบที่ Fanpage นะครับ ให้ไปตอบที่ Fanpage เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ ย้ำแล้วก็ประมาณสัก อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาประกาศผลแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ได้ก็จะส่ง อี เอ็ม เอส ให้ถึงบ้านเลยนะครับ ก็ใส่ถุงแพ็กเกจไปอย่างดีนะครับ ถือว่าเป็นการคืนกำไรครับ คืนความสุขให้กับคนดูครับสำหรับวันนี้ZELFUR ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ